ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ตรวจการดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวย่านราชประสงค์นะครับพร้อมกับมีการกำชับเจ้าหน้าที่หากพบเหตุเกินกำลังรีบแจ้งผู้เชี่ยวชาญทันที พลตำรวจโทประวุฒิถาวรศิริผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ลงตรวจพื้นที่ในการตรวจสอบความเรียบร้อยของเจ้าหน้าที่ในการป้องกันปัญหาอาชญากรรมช่วงเทศกาลตรุษจีนย่านปทุมวันราชประสงค์เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมากจากการตรวจสอบพบว่าเป็นไปตามที่วางแผนไว้โดยได้กำชับเจ้าหน้าที่หากพบเหตุต้องสงสัยหรือวัตถุต้องสงสัยที่เกินกำลังให้รีบแจ้งผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรวจสอบซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้ดูแลความเรียบร้อยในทุกจุดทั้งห้างสรรพสินค้าและสถานที่ท่องเที่ยวกลางคืนซึ่งในกรุงเทพมหานครจะใช้ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งเป็นกำลังเสริมส่วนในต่างจังหวัดจะใช้ตำรวจนครบาลเป็นกำลังเสริมประจำตามแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังได้กล่าวถึงความคืบหน้าเหตุระเบิดบริเวณหน้าศูนย์การค้าสยามพารากอนว่าตำรวจได้ติดตามผู้ต้องสงสัยอย่างต่อเนื่องโดยผู้ต้องสงสัยที่พบก่อนหน้านี้ยังไม่ใช่ผู้กระทำความผิดแต่เชื่อว่าคนร้ายจะยังไม่หลบหนีไปไหนไกลซึ่งภาพรวมขณะนี้ยังไม่พบเหตุการณ์ผิดปกติมีเพียงเหตุอาชญากรรมเล็กน้อยและสามารถจับกุมดำเนินคดีได้หมดแล้ว